ยังมืดอยู่
เมื่อวานมันนึกจะขายอาหารเลยอ่ะ เฮ้ยไปเกรงใจกูเลยขายเต็มที่
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
อะไรพี่4,000 กว่า
ผมไม่ซื้อต่อพี่แล้วพี่ขาย500หรอ
โอ้โห เออใช่
กล้องอะไรพี่
วันนั้นพี่ไมค์เขาบอกอยู่เขาบอกมีเขามีกล้องอยู่
นั่นนะ
เออ พี่ก็ลืม
เรื่องครับมีตังค์
มันสั่งไปแล้วด้วยเรื่องอะ
โอ้อันนี้ GoPro อะไรเนี่ย
ไอของนาโนเทคพี่
ขึ้นยางเลย
ครับ
ของพี่มันเขียน
มัน
4K อ่ะ
ใช่มันอัด 4K ได้อันนี้มัน แบบคล้ายๆบริษัทก็ นั่นของโกโปรอะพี่
อันนี้อัดตอนสี่ไม่ได้เลย
ร่วมๆกัน
ผมจะซื้อไว้เพื่อไอ้อัดสองคลิป
อ๋อ ยินวางไงวะ
ระวังรถนะ
เอาลูกมาด้วยนะ อ๋อลูกพี่เขา
รถมันวิ่งเร็ว
น้ำแม่งลงเยอะเลยเว้ยกูจะไปกินมึงอะ ไล่ครับไล่เจ้าที่แล้ว
อะไรที่
ไล่เจ้าที่แล้วกู ได้งานแล้ว
แต่พี่หมาผมเองครับ หมานตอน
เมื่อคืนไม่ตี 3ตี 4ผมว่าออกไปนอน
ยังจะนอนอีกเหรอณเวลานั้นอะ
นั่งบนสะพานไม่ได้เลยอะ
อือหือ
โลกหมุนนั่นดีเลยเมื่อคืนโอ้โห
อันนี้ถ้าใครตามหาไอ้นี่นะยังไม่มันไม่กลับบ้านมา2-3 วันแล้วเนี่ย มาตามหามันได้ที่สะพานบางปองนะครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวกลับช่วง8 โมงก็กลับแล้ว กลับแล้วไม่ไหวแล้ว มาดีอยู่ด้าน บ้านเพื่อนไม่กลับเลยอะ
ลืมบ้านไปแล้ว มึงเข้าบ้านถูกปะเนี่ย
ฮะ
เข้าบ้านถูกปะเนี่ยเออถูกนะ
ดู เรื่องจับจีพีเข้าไปแล้ว เมื่อคืนไม่มีตัวใหญ่เลย
หืมดันหัวสวยๆเลยอะ
ซื้อมาพัน
ร้อยหนึ่ง
ซื้อทำ
โอ
ตอน้ผมมา
แต่เมื่อก่อนแม่งถูกจริงพี่
ช่วง
ยิงกันที่โต
โอ้โห
ช่องอาถรรพ์เนาะ
อาถรรพ์จริงๆอะตรงนั้นอะ
เดี๋ยวคืนนี้กูตัดอีกถ้าพี่ไม่กลับบ้าน
ไม้แสบมือมึงเนี่ย ไม่เอาตอนะเอาปลานะ อุ้ยเย็ดเคขึ้นพอดีเลยพี่โดนมันอ่ะ โอ้โห ขาดเลย ยังไม่ทันดึงเลยพี่เลย
หาดึงเลยแหละ
ขาดสายต่อแล้วพี่
เออวะ
มา
มองไม่เห็นเลยวะ
เห็นปะ
เห็น
ตัวแรกครับยามเช้าแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะ ไม่ได้ถ่ายตอนยิงครับที่กล้องแบตหมด เดี๋ยวปลดปลาครับผม
โดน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 
แล้วจะไปใกล้เขา
หากี่ปอนด์นะพี่
160
อ๋อ
โอ้ยสบาย ยกได้เลย
ทำปะ
โอ้ยเกี่ยวไอ้นั้น
ยกได้เลย
เงียงเกี่ยวไอ้ เงียงเกี่ยวกิ่งไม้
มาขึ้นมาแล้ว โอ้โห รบกวนพี่ยกปลาโชว์กล้องให้หน่อย นี่ของพี่เขานะครับ
สายต้องกึ่งเลย
<laughs> ไปดูกันต่อ อ้าวยิงไปแล้ว
มัวจะดูพี่เล่นกล้องอ่ะเมื่อกี้เนี่ยไปเล่นกล้องไหม มัวแต่เล่นกล้องอะเมื่อกี้นะหันไปดูอะ หันไปดูตอนพี่เล่นกล้อง
ขึ้นวบเลยนะ
เออ เขาปังเลย
เอ้ยลองอาถรรพ์นะเขาโดนกันแล้วเว้ย
กลางคืนไงกลางวันโดนไงก
ว่าคืนเปล่า
<laughs>
ลางคืนนี่ไงเจอนะ
ฮะ
แต่ว่าคืนเปล่า
ใช่เปล่าไม่รู้ <laughs> มีแผลป่ะดูดิ มีตะขาบเปล่า
เล็งยังหนาถามพี่กัน
โอ้โห จนเล็งได้ยิงกันไม่โดน
เรียน